เดาใจหมวดซิทคอมเริ่มเลยครับบ้านนี้มีรักครับ
บ้านนี้มีรักมีค่ะมีรักก็ต้องมีนะคะ
บางรักซอยเก้าครับ
บางรักซอยเก้ามีค่ะคนหลังออกไปค่ะ ชีบอกว่าชีอยากเล่นเมื่อกี้ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด
เฮงเฮงเฮงครับ
เฮงเฮงมีค่ะ ออกไป
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
สุภาพบุรุษสุดซอยค่ะ
ไม่มีค่ะ
บ้านนี้มีรักไปยังนะ
ไปแล้ว
เสือชะนีเก้ง
เสือชะนีเก้งมีค่ะ
แบงค์อะไรอ่ะแบงค์ร้อยนัดกับนัด
นัดกับนัดมีค่ะ
บอกได้แล้วว่าจะเรื่องอะไรต่อตลกหกฉาก
ใช่ ตลกหกฉากไม่มีค่ะ
น้ำตาลกรรมเทพ
เป็นซิทคอม
อ๋อเหรอ
เออใช่ค่ะไปเลยค่ะค่อยกลับมาใหม่เนาะ
บ้านผีปอบครับ
บ้านผีปอบนะคะไม่มีค่ะ
เทวดาสาธุ
เทวดา